ขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลการทาน ญาติโยมสาธุชนก็พากันไปขวนขวายในการทำบุญให้ทาน การทำบุญให้ทานที่เรากำลังทำนี้เขาเรียกว่าทำได้เฉพาะกาล เขาเรียกว่าการทาน ช่วยกันขวนขวายในการ แสวงหาปัจจัยในการที่จะทำให้งานของเราบรรลุเป้าหมาย ทุกท่านตั้งใจขวนขวายด้วยกาย เหน็ดเหนื่อยก็ไม่ว่าไม่บ่น ขวนขวายด้วยวาจาไปชักชวนมวลญาติมิตรอันเป็นไวยาวัจกิจ คือช่วยขวนขวายกิจที่เป็นบุญ ให้เกิดขึ้นในจิตใจของตนเนี่ยโยมเขาเรียกว่าบุญ บุญเนี่ยมันเป็นชื่อของนามธรรมแล้วก็เกิดขึ้นจากจิต และจิตดวงนี้ก็เป็นกุศล กุศลจิตถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ทำให้บุคคลผู้กระทำนั้นร่าเริง จะพูดก็พูดวาจาอันเป็นที่รัก จะทำก็ทำกิจการงานอัน น่าดูน่าชม จะคิดก็คิดไปในเรื่องที่ประกอบเมตตากรุณาเป็นต้นนั่น เขาเรียกว่าจิตที่เป็นกุศล เมื่อจิตที่เป็นกุศลผลมันก็แสดงออกมา ผลที่แสดงออกมาทางกายวาจาของบุคคลผู้ใกล้ชิดผู้อยู่แวดล้อม ญาติโยมเคยเห็นไหมเวลา จิตตชรูปมันแสดงออกอันเป็นผลของ ไวยาวัจกิจ เวลาญาติโยมไปทอดกฐินวัดโน้นไปทอดผ้าป่าวัดนี้ไปถวายสังฆทาน มีคนมาต้อนรับเชิญครับเชิญค่ะ คำพูดที่เราได้ยินเจอเกิดจากจิต เขาเรียกว่ากุศลจิตตชรูปมันแสดงออก เชิญให้ขึ้นไปนั่งบนศาลาเชิญครับเชิญให้ไปทานน้ำเย็น เชิญรับประทานอาหาร ถามว่าทางตาที่เราได้มองเห็น จัดขบวนการต้อนรับปฏิสันถานขับสู้แขกเหรื่อที่ไปร่วมงาน ทางตาก็ได้มองเห็นสิ่งที่ดีเขาเรียกว่าจักขุวิญญาณ ทางตานะโยมเขาเรียกว่าจักขุวิญญาณนะ ทางหูก็ได้ฟังแต่เสียงที่ดีเขาเรียกว่าโสตวิญญาณเป็นฝ่ายกุศล โสตวิญญาณ ทางจมูกเนี่ยไปนั่งอยู่ในสถานที่อากาศดีๆกลิ่นหอมๆตกแต่งด้วยประดับดอกไม้ นานาพันธุ์ ญาติโยมไปทอดกฐินทอดผ้าป่า ทางกลิ่น ทางรสอาหารจัดการต้อนรับ จะเป็นคณะกรรมการชาวบ้านหรือชาววัดก็ตาม จัดอาหารการต้อนรับขับสู้ปฏิสันถาน รสก็อร่อย แม้อากาศจะร้อนอยู่บนศาลาหรืออยู่บนวัดป่าวัดเขาสมาคมบุญญานิธิอะไรต่างๆปกติถ้าเราไปธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่มีพัดลมไม่มีเครื่องปรับอากาศมาแต่ถ้าเราไปร่วมงานบุญเนี่ยเขาจะ จัดการต้อนรับขับสู้เนี่ยทางกายก็เรียกว่าเป็นโผฏฐัพพะ เป็นสิ่งที่ดีรับอารมณ์ดีไต่สวนอารมณ์ดีนี่เป็นผลของกุศล ผลของกุศลที่เราได้เห็นทางตาได้ฟังทางหู ได้รับรู้ทางจมูกได้ลิ้มรสทางลิ้นสัมผัสทางกาย แม้ความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจ ก็ประกอบด้วยความเอื้ออาทรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นี่เขาเรียกว่ากุศลวิบาก แต่กุศลวิบากที่เกิดขึ้นในจิตนี้มันเป็นผลที่สุกงอมที่บ่มมาจากเหตุ ท่านเรียกจิตพวกนี้เรียกว่าอเหตุกจิต อเหตุกจิตคือจิตที่เกิดขึ้น ไม่ต้องไปเกิดร่วมสัมปยุตกับเหตุ แต่มันเป็นผลที่สำเร็จมาจากเหตุ เหตุที่ทำมาดีเนี่ยมันจึงส่งผลให้เกิดเป็นกุศล แต่ถ้าเป็นผลของอกุศลแล้ว มันส่งผลในทางที่ไม่ดีนะผลของอกุศลเนี่ย ญาติโยมเคยเห็นไหม ทางตาก็ได้เห็นแต่สิ่งที่ไม่ดีที่เขาไปท้วงที่เขาด่ากัน แสดงกิริยาท่าทางเหี้ยมเกรียม รูปารมณ์รูปลักษณ์มันดูก็ไม่สวยไม่งามคนทะเลาะกัน เพราะมันเป็นบาปมันไม่ใช่บุญ อกุศลทางตาที่เราเห็นมันก็ได้เห็นแต่สิ่งที่ไม่ดี หน้านิ้วคิ้วขมวด พูดจาถากถาง นั่นแหละเขาเรียกว่า เสียงที่เราได้ยินทางหูก็เป็นอกุศลโสตวิญญาณ นี่เปรียบเทียบให้ฟังนะญาติโยมนะเวลาจิตพวกนี้มันเกิดผลขึ้นมา เป็นอกุศลวิบากโสตวิญญาณ ตัดพ้อต่อว่าขุดกลบรรพบุรุษที่ตายมาแล้วเอามาด่ามาว่ากัน อย่างนี้เขาเรียกว่าเสียงที่เราได้ยินนั้นก็เป็นอกุศลโสตวิญญาณ แล้วก็ไปสถานที่อยู่การประท้วงกันแออัดยัดเยียด หรือไปอยู่ในสถานที่ มีอับชื้นมี กลิ่นไม่ดีนะก็เรียกว่าอกุศลฆานวิญญาณ อกุศลฆานวิญญาณมันเกิดขึ้น ทางรถล่ะอาหารการกินแล้วก็กินพออยู่ได้ ไม่ดีเลยเป็นผลของอกุศล ทางกายก็ฝนตก เปียก ชื้นแฉะ ถ้าไม่ชื้นแฉะอากาศก็ร้อนไปนั่งใต้เต็นท์แดดเผา เนี่ยนี่นี่พูดถึงผลของอกุศลวิบาก ผลสำเร็จที่มันเกิดขึ้นคนที่มีกรรมเสมอกันจะต้องไปอยู่ร่วมกัน หรือจะอยู่ที่ไหนก็ตามเถอะเวลาอกุศลวิบากมันส่งผลทางกาย ก็ได้รับอากาศเย็นเกินไปหนาวเกินไปร้อนเกินไป ไม่เป็นที่สบายใจเนี่ยเขาเรียกว่าอกุศลวิบาก เกิดความทุกข์กายอยู่ก็ลำบากยุงก็กวน อาหารการบริโภคก็ไม่สะดวก ที่พักหลับนอนก็ไม่ต้องพูดละนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี นี้มันเป็นผลของอกุศลที่ ได้รับการส่งผลขึ้นมาเป็นจิตนะตัวจิตที่รับรู้นะมันเป็นอกุศลวิบาก และอกุศลวิบากจิตพวกนี้เกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุ เขาเรียกว่าผลสำเร็จมาด้วยดีเขาเรียกชื่อนามปัจจัยว่าปกตูปนิสยปัจจัย มันสำเร็จมาจากอกุศลที่เราได้กระทำไว้แล้ว บางคนไม่ได้กระทำในชาตินี้แต่บางคนกระทำมาแล้วในชาติปางก่อน บางคนก็กระทำในชาตินี้แหละจะไปที่ไหนก็หวาดระแวงภัยเพราะเราได้ไปด่าไปว่า ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันเป็นอกุศลทุจริต นะวันก่อนก็ได้พูดถึงเรื่องอกุศลจิตให้ญาติโยมฟัง ว่าโทสะจิตมันเกิดขึ้นแล้วเวลาพูดออกไปทางวาจาก็หยาบ ตัดพ้อต่อว่าเสียดสีนินทา ไปยกกลบรรพบุรุษของคนอื่นแม้เขาจะไม่รับรู้ และคนที่วิบากกรรมเสมอกันคนหนึ่งเป็นคนด่าไอ้คนที่ฟังก็ไม่ใช่พวกใครก็พวกเดียวกันนั่นแหละโยม สภาพจิตใจมันประกอบด้วยโทสะ เวลาด่าออกจากปากไปหูของคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น เขาก็ได้รับช่วงแต่คนที่มีกรรมเสมอกัน แม้ถ่ายทอดทางโทรทัศน์ทางวิทยุก็ได้ฟังเปิดด่ากันอยู่อย่างนั้น นี่อย่าลืมนะ ด่าคนไม่มีศีลไม่มีธรรมบาปน้อย แต่บาด่าคนผู้มีศีลมีธรรมนี่บาปมาก เวลามันส่งผลมันก็เผ็ดร้อนนะ ถูกกล่าวตูถูกใส่ความอย่างหนักเนี่ยถ้าไปด่าผู้ทรงศีลทรงธรรม ในสมัยเก่าก่อนถ้าต้นกับต้นพุทธกาลเนี่ยเขาเรียกว่าถูกแผ่นดินสูบ ปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าโดนยิงตายโยนโดนฆ่าตาย ไม่ตายด้วยทางรถก็ตายโดยอุบัติเหตุ คือมันเป็นได้ต่างๆทั้งนั้นแหละ นี่เขาเรียกว่าอเหตุกจิต คือจิตที่ไม่ ประกอบด้วยเหตุคือไม่สัมปยุตกับเหตุ แต่วิบากนี้หมายถึงว่า ความสุขแก่งอมที่สำเร็จมาจากเหตุแล้วเหมือนต้นไม้ที่เราเพาะปลูก แล้วมันแก่งอมแล้วมันก็ออกดอกออกผล ผลที่เกิดขึ้นมันสำเร็จจากต้นแล้ว มันจึงเป็นผลที่เกิดขึ้นมาผลอันนี้เขาเรียกว่าวิบาก อกุศลวิบากนี่ญาติโยมถ้าเราจะมามองดูสำนวนที่ พระอภิธรรมก็คือพูดแต่ในเรื่องที่ไม่ดี ได้เห็นในสิ่งที่ไม่ดีได้ฟังในสิ่งที่ไม่ดี ได้รับกลิ่นรับรสรับสัมผัสไม่ดีทั้งนั้น อาตมาเคยไปแปลธรรมบทเรื่องของนางมาคันธิยา นางมาคันธิยาในโกรธพระพุทธเจ้า ใส่ร้ายป้ายสี พระพุทธเจ้าไปโปรดพ่อ จริงๆว่านางมาคันธิยาเป็นหญิงงาม พ่อเนี่ยก็เห็นผู้ชายหลายคนมาสู่ขอก็ว่าไม่เหมาะไม่สม เอมาคันธิยาพราหมณ์ผู้เป็นพ่อก็เลย เห็นพระพุทธเจ้าเดินผ่านมาหน้าบ้านอู้ยดูช่างงดงามเหลือเกินบุรุษท่านนี้สมณะรูปนี้เหมาะสมแก่ลูกสาวของเรา เลยนิมนต์พระพุทธเจ้ารอจะเอาลูกสาวมาถวาย แต่พระพุทธเจ้าทรง เหยียบรอยพระบาทไว้ พอไปดึงลูกสาวทั้งแม่บ้านมาดูอ้าวพระพุทธเจ้าไปไหนเสียแล้ว พอนางมาคันธิยาพราหมณ์เป็นผู้ชำนาญเพราะพราหมณ์เนี่ยทำนายทายทักลักษณะ เห็นรอยเท้าพระมหาบุรุษคือพระพุทธเจ้าแล้วโอ้รอยเท้านี้เป็นของบุคคลผู้ไม่บริโภคกาม พราหมณ์ผู้เป็นสามีก็ จะนำลูกสาวไปมอบให้ได้ก็ไม่เป็นไรก็จูงแขนทั้งเมียทั้งลูกสาวไปอ้าวเห็นพระพุทธเจ้าฉันข้าวอยู่ พระองค์ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยก็แสดงธรรม ให้ฟัง แล้วก็ แสดงธรรมให้ฟังคือตอนแรกก็มอบลูกสาวให้เลย พระพุทธเจ้าบอกแก่พราหมณ์สามีภริยามาคันธิยาพราหมณ์บอกว่าพราหมณ์ ลูกสาวของท่านสวยก็จริง แต่ว่าธิดาของท่านเต็มไปด้วยมูดและกรีด เราจะไม่แตะต้องธิดาของเธอผู้เต็มด้วยมูดและกรีดแม้ด้วยเท้าว่างั้น เท้าก็จะไม่แตะต้องธิดาของเธอ แต่พราหมณ์มาคันธิยาผู้เป็นพ่อและแม่เนี่ยฟังแล้วก็โอ้เราลืมคิดไป ตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาเรื่องอสุภกรรมฐานจบ พราหมณ์ผู้เป็นสามีบรรลุถึงอนาคามีส่วนภรรยาบรรลุถึงพระสกทาคามี เมื่อบรรลุเสร็จเรียบร้อยลูกสาวก็ ตอนนี้เข้าใจว่าพระพุทธเจ้านะเป็นผู้ไม่บริโภคกามจึงนำลูกสาวไปมาคันธิยาลูกสาวไปมอบให้พระเจ้าอุเทน นางมาคันธิยาเนี่ยโกรธ โกรธพระพุทธเจ้าหาว่าพระพุทธองค์นี้ใส่ร้ายป้ายสีตำหนิดูถูกติเตียนรูปกายของเราว่าเต็มไปด้วยมูดและกริด วันหนึ่งถ้าเรามีฐานะมีโอกาสเราจะแก้แค้น มาคันธิยาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ก็นำไปถวายแก่พระเจ้าอุเทน พระเจ้าอุเทนก็มีพระมเหสีอยู่แล้วคือพระนางสามาวดีและหลายองค์ นางมาคันธิยาเมื่อได้เป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทนแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีลูกศิษย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่านางสามาวดีและบริวารห้าร้อยเนี่ย เป็นอริยบุคคลโสดาบัน คือนางมาคันธิยาเนี่ยทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าและเหล่าพระภิกษุสงฆ์เดินทางไปที่เมืองโกสัมพี เมืองโกสัมพีเนี่ยถ้าปัจจุบันญาติโยมเดินทางไปไหว้พระ เมืองโกสัมพีอยู่ห่างจากเมืองพาราณสีไปหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตร ห่างจากเมืองอลาฮาบัดที่เรียกว่าจุราตีคูณนะญาติโยม ก็ประมาณแปดสิบกิโลเมตร บางทีก็จะมีการประชุมพวกนักบวชนักขะบาบา คือนักบวชผู้นุ่งลมห่มฟ้ามาเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยญาติโยมอาตมาไปถ่ายวิดีโอ เรื่องนี้ก็โอ้มันเป็นเรื่องที่ความศักดิ์สิทธิ์ ความศรัทธาเลื่อมใส ของนักบวช จะเป็นนักบวชชีเปลือยทาง เชนหรือนักบวชทางพราหมณ์ ว่าคนที่สิ้นกิเลสแล้วเสื้อผ้าต้องปล่อยต้องละต้องทิ้งต้องวาง นะที่จุฬาตีคูณเนี่ยสถานที่ประชุมของนักบวชสิบสองปี เขาจะมาประชุมกันครั้งหนึ่ง รัฐบาลก็ต้องจัดงบประมาณไปหลายสิบล้านนะ ที่ไปช่วยในพิธีกรรมงานพิธีมงคลอย่างนี้ นางมาคันธิยาในญาติโยมถือโอกาสจ้างคนที่ไม่ใช่พุทธศาสนิกชนเห็นแก่ศีลบาทคาดศีลบน ไม่ใช่ด่าคนทุศีลด่ารัฐบาลอย่างที่เป็นปัจจุบันทุกวันนี้ ไปด่าพระอรหันต์ด่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามตอกซอกซอยนางมาคันธิยาไปจ้างด่าหมดเลย จนพระอานนท์ไปบิณฑบาตติดตามพระพุทธองค์ ทนคำด่าไม่ไหว ขณะเป็นพระโสดาบันนะพระอานนท์ก็เป็นพระโสดาบันบอกว่าบอกว่าพระองค์หนีไปเมืองอื่นเถิดพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็ถามพระอานนท์ว่าอานนท์ถ้าเราไปเมืองอื่นเขาด่าเขาว่าแล้วจะทำยังไงก็ไปเมืองอื่นพระเจ้าค่ะ แต่ถ้าเขาด่าทุกเมืองทำไรเราก็หนีไม่มีที่สิ้นสุด พระพุทธองค์ก็ตรัสบทว่า อานนท์เหตุเกิดณสถานที่ใดผลมันก็ดับณสถานที่นี้ เพราะเขาจะด่ากันไม่เกินเจ็ดวัน นี่พระพุทธเจ้าทราบเหตุ เขาจะด่าไปเจ็ดวันเพราะเขานางมาคันธิยาจ้างคนด่าเจ็ดวัน พอครบเจ็ดวัน เขาก็หยุดเพราะหมดกำหนดขอบเขตที่จ้างให้ด่า แต่อย่าลืมว่ากรรมมันไม่สิ้นสุด เมื่อสิ้นสุดแห่งการด่า นางมาคันธิยาตอนนี้ สั่งให้ลุงนะไปจุดไฟเผานี่เล่าโดยย่อให้ญาติโยมได้ฟังกันนะ พระพุทธเจ้าได้ยินเสียง ได้เห็นกิริยาท่าทางของคนที่ไม่ศรัทธาเมื่อเห็นพระ มันก็รู้อยู่แล้วว่าคนแสดงความโกรธกิริยาท่าทางด้วยการไม่ต้อนรับ ชี้หน้าด่า โอ้ยด่าหยาบเหลือเกินถ้าเราไปแปลพระธรรมบทเป็นเหี้ยเป็นอูฐเป็นลาเป็นโค ด่าสัพเพเหระที่มีคำด่าในยุคสมัยนั้นแปลเป็นคำไทยแล้วนะ จนพระอานนท์นี้ทนไม่ได้ทางตาก็เป็นอกุศลวิบากจักขุวิญญาณทางหูก็ได้ยินแต่เสียงที่ด่าตัดพ้อต่อว่า ทางจมูกทางลิ้นทางกายโอ้ยมันเป็นอกุศลวิบากทั้งนั้นเลย ถามว่าทำไมคนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากรรมเก่าที่ทำให้โน้น อดีตชาติไปใส่ร้ายป้ายสีดาบทผู้ทรงฤทธิ์ และไปพูดให้บริวารของตนเอง ด้วยความเข้าใจผิดความละโมบโลภในลาภสักการะ เพื่อจะข่มเขาแต่จะยกเรา ใส่ร้ายป้ายสีเขาแต่เอาความดีเข้าใส่ตัวเรา ฤาษีองค์นั้นก็ไม่ใช่ฤาษีธรรมดาเป็นผู้ทรงฤทธิ์มีอภิญญาสมาบัติ เมื่อไปด่าท่านผู้ทรงศีลทรงธรรมโยมกรรมในชาตินั้นแหละเศษกรรมนะเนี่ยในชาติเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้า กรรมอันนั้นมันยังตามมาส่งผล และคนที่เป็นบริวารที่เชื่อฟัง ก็ถูกโดนด่าเหมือนภิกษุที่ติดตามพระพุทธเจ้าก็โดนหางเครื่องไปด้วย กรรมเวรนะมันห้ามไม่ได้นะพระพุทธเจ้าถึงกับตรัสว่านัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีกำลังอื่นเสมอด้วยกำลังของกรรม และกรรมที่ทำนั้นมันยุติธรรมไม่ใช่ด่าแล้วมันสิ้นสุด นางมาคันธิยาก็ไปเผาปราสาทของนางสามาวดี พระเจ้าอุเทนกลับมาจากกีฬาคือล่าเนื้อ ว่าผู้ใดใครหนอมาเผาปราสาทของนางสามาวดี ลวงเพื่อจะจับโจร นางมาคันธิยาก็เสนอหน้าไปและจะเป็นใครเพคะนอกจากมาคันธิยา พระเจ้าอุเทนใจดีสู้เสือ น้องทำดีเหลือเกิน น้องมีญาติพี่น้องที่ใดโปรดมารวมกันเราจะประทานบำเหน็จรางวัลให้เหมาะสมเอาละสิตอนนี้ นางมาคันธิยานี่ก็ เรียกญาติพี่น้องเผ่าพลเผ่าพันธุ์คนที่มีกรรมเสมอกันไม่ใช่ญาติก็มาขอสมัครเป็นญาติ คนที่ด่าว่าเสียดสีพระพุทธเจ้าและเหล่าพระอริยสงฆ์ ด่าเนี่ยมันเป็นพรุสวาทด่ากรรมหนักได้รับผลภายในเจ็ดวันเขาเรียกว่าปริปักกะทิฏฐธรรมเวทนียกรรม พระเจ้าอุเทนก็ให้ล้อมรั้วที่ปราสาทของนางสามาวดีเอาคนเหล่านี้ไปประชุมรวมเพื่อจะไม่ให้ปะปนคนอื่น แล้วก็ขุดหลุมฝังคนเหล่านั้นเพียงเอวคนเหล่านั้นยังสนุกสนานว่าพระเจ้าอุเทนเนี่ยคงจะเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่ง และในที่สุดเมื่อเอาฝังตัวครึ่งตัวแล้วพระเจ้าอุเทนก็เอาฟางมา มาวางแล้วก็จุดไฟเผา คนเหล่านั้นก็ตาย ตายหมดเลย นี่กรรมที่ด่าพระอริยเจ้ามันส่งผลภายในไม่กี่วันนั่นแหละ เสร็จแล้วพระเจ้าอุเทนก็จับเนื้อหนังของคนที่ตายแล้วมาเชือดและมาทอด ให้นางมาคันธิยากินแล้วก็เฉือนเนื้อนางมาคันธิยาตามไหนที่มันล่ำล่ำเนี่ยโยม ตามตะโพกตามขานางมาคันธิยาเชือดแล้วก็ทอดในกระทะน้ำร้อน แล้วก็ให้นางมาคันธิยากินนางมาคันธิยาถูกเชือด เนื้อเถือนหนังในที่สุดก็กระอักเลือดตาย นี่บาปกรรมนะฮะ อกุศลที่เกิดขึ้นจากโทสะจิต มันผลักดันเวลามันส่งผลแม้เป็นพระพุทธเจ้ากรรมยังส่งผลอยู่ เนี่ยญาติโยมนะ เขาเรียกว่าวิบาก ก็เลยพูดเรื่องอเหตุกจิตคือจิตที่มันสำเร็จมาจากเหตุ แต่ผลที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่า เป็นวิบากหรือเป็นอัพยากฤต อัพยากตะธรรมคือธรรมที่เป็นผลสำเร็จมาจากเหตุ เพราะฉะนั้นความชั่วเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมองดูเวลาหมดพอดีนะ วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยายต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษา พูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมา ใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญ ขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร